แกงอ่อมครับ แกงอ่อม มาดูกระบวนการการทำกันนะครับ น้ำพริกแกงอ่อมครับ น้ำพริกแกงอ่อม วันนี้ทำแกงอ่อมเนื้อ ได้เนื้อมา ได้เศษเนื้อมาครับ ทำแกงอ่อมกันนะครับ น้ำพริกแกงอ่อม เนื้อกำลังตุ๋นครับ ที่ผ่านมาคือมันเหนียวมากเลยต้องตุ๋นนานๆหน่อย เหนียวจัด ฟันก็ไม่ค่อยดีครับ ตุ๋นเข้าไป ตุ๋นมาเกือบครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวไปรีวิวน้ำพริกแกงอ่อมกันนะ เมื่อกี้ไม่ได้บอกไอ้อะไรนะ เครื่องปรุงนะ เดี๋ยวเรากลับไปรีวิวกันนะครับ ตุ๋นไปได้ส่วนฟองนี่เดี๋ยวตักออกนะครับ ทยอยตักออกนะครับ ฟองเนี่ยผมตักออกไปรอบนึงแล้ว วันนี้ทำแกงอ่อมเนื้ออย่างเดียวนะ ไม่มีเครื่องในนะครับ แก้มือหน่อย ปวดฟันหมดแล้ว กัดเนื้อเหนียวมาก ฟันก็พัง น้ำพริกแกงอ่อมผมไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ ผมจะใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ ทำกับข้าวต้องย้ำว่ามันไม่มีผิดมีถูก แล้วแต่ใครจะทำยังไงนะครับ ผมก็แค่นำเสนอไปในรูปแบบของผมนะครับ ไม่ต้องมาตามผมนะครับ เพราะว่าผมก็ทำของผมเป็นผีบ้าผีบอ ผมทำผมไปเรื่อย นี่ครับ มีกระเทียม หอมแดง พริก แล้วก็มะแขว่นนะครับ มะแขว่นแล้วก็ข่า ข่าแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ผมใส่มั่วๆไปครับ ทำเหมือนพริกแกงอะ ใบมะกรูด ประมาณนี้นะครับ ตะไคร้ไม่ได้ใส่นะครับ ใส่แต่ว่าข่าอย่างเดียว ข่า กระเทียม หอมแดง พริก ใบมะกรูดครับ เสร็จแล้วครับเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเอากะปิใส่หน่อย กะปิใส่หน่อย อร่อยมันๆ เดี๋ยวลองดูครับ กะปิมาแล้ว นี่ครับ จริงๆแล้วอยากใช้กะปิวันนั้นที่สั่งนะครับ แต่ว่ากะปิตัวเก่ายังเหลืออยู่ ก็ใช้แค่นี้ก่อน ใช้ไปประมาณช้อนหนึ่งนะครับ ผมเป็นคนกินเค็มนะครับ ไตจะพังวันไหนไม่รู้ แล้วก็ตำต่อนะครับ นี่ หอมใบมะกรูด หอมทุกอย่างนะครับเนี่ย หอมมาก เดี๋ยวตุ๋นเนื้อก่อน เนื้อมันเหนียวจัด ปวดฟันแล้ว กัดอะไรไม่ค่อยเข้าแล้วฟันตอนนี้ ปวดจัดเลย แต่ก็อยากกินนะครับ ความอยากไม่ปรานีใคร โอเคครับ เดี๋ยวเราชมต่อไปนะครับ นี่น้ำล้างครกก็มาจากน้ำที่เราตุ๋นเนื้อนะครับ ใส่เข้าไปเลย ล้างครก นี่เนี่ย แบบฉบับกำแพงเพชรนะ ผมอยู่กำแพงเพชร แต่จริงๆพื้นเพผมเป็นคนแพร่นะครับ ผมก็ทำกับข้าวเหนือเป็นอย่างเดียว กับข้าวภาคกลางก็ทำได้แค่ผัดกะเพราครับ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยถนัด ล้างครกรอแล้วครับ น้ำล้างครก ย้อนกลับมาดูเครื่องแกงเรานะครับ จะมี texture บ้างนิดหน่อยนะ ไม่มีใบมะกรูดด้วยนะครับ เครื่องแกงมีใบมะกรูดด้วยนะครับ นี่ครับ สำหรับนี้คือน้ำล้างครกครับ ผมจะตุ๋นไปอย่างนี้นะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเหนียวไปถึงแค่ไหน จะตุ๋นไปอย่างนี้ครับ เป็นเศษเนื้อนะครับ มีเอ็นมีอะไรติดมาด้วยครับ จะตุ๋นไปเรื่อยอย่างนี้ ผมอยากรู้จริงๆว่าจะเหนียวไปสักแค่ไหน ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็เดี๋ยวตักเนื้อขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวทำเป็นแกงอ่อมนะครับ ผมพอละ ตุ๋นพอแล้วครับ ปิดแก๊สนะครับ แก๊สก่อน นี่ครับ เดี๋ยวตักเนื้อขึ้นนะครับ นี่ครับ เนื้อที่ตุ๋นไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการคั่ว คั่วก่อนทำแกงนะครับ ใช้หม้อเล็กนะครับ พอได้กิน กินคนเดียวครับ กินคนเดียว ใช้หม้อเล็กนะครับ มุกเดิมครับ เทน้ำมันก่อนนิดเดียวนะครับ น้ำมันนิดเดียว เดี๋ยวคั่วพริกครับ เปิดแก๊สแล้วครับ เดี๋ยวคั่วพริกนะครับ คั่วพริกนะครับ เดี๋ยวเนื้อลงไปรวนเลยครับ เนื้อรวนนะครับ รวนกับพริกที่เราคั่วเมื่อกี้ น่าจะกลิ่นหอมของพริกที่เราตำนะครับ เนื้อก็เด้งดีจังเลย เดี๋ยวลองดูนะครับ ใช้หม้อเล็กๆนะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้หม้อใหญ่นะ หม้อใหญ่ต้มตุ๋นเนื้อไปแล้วเมื่อกี้ คั่วพริกไปก่อน คั่วไปเรื่อยๆ มันเหนียวจัดเลยครับ จะลองดูว่ามันเหนียวไหม ต้มมาเกือบชั่วโมงแล้ว แต่ก็เด้งๆอยู่นะ ลองดูครับ เราใส่น้ำที่เราต้มเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวใส่เลย นี่ไง นี่ใส่เลย กำลังเดือดเลยครับ กำลังเดือดเลย ตอนนี้เราใส่น้ำปลาร้าใส่ดีใส่เพี้ยลงไปแล้วก็เลือดไปแล้วนะครับเพิ่มความเข้มข้นนะครับใส่ไปแล้วครับ รอตุ๋นอีกสักนิดเดี๋ยวใส่ใบมะกรูดครับใบมะกรูดก็รอแล้วครับนี่ เดี๋ยวรอนิดนึงครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมใส่ใบมะกรูดไปเลยใส่ให้มันมีกลิ่นเฉยๆไม่ได้กินใบมะกรูดครับกินเนื้อครับใส่ไปเลยนี่เนี่ย <coughs> ไม่ได้กินใบมะกรูดครับนี่ใส่เข้าไป ข้าวง่ายๆหม้อเล็กๆครับวันนี้เดี๋ยวตุ๋นไปอีกนิดนึงครับผมเดี๋ยวค่อยใส่ดีอีกทีนะครับ มีดีเหลือนะครับเดี๋ยวใส่ดีเพิ่มเลย มันยังขมไม่พอหรือไงไม่รู้ผมใส่เลยใส่ก่อนเลยไม่ให้ต้องเหลืออุตส่าห์มานี่เนี่ยใส่เข้าไปเลยใส่แล้วนะครับเดี๋ยวจะยกลงแล้วครับ น่าจะกลมกล่อมนะครับเดี๋ยวผมปิดแก๊สเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาปิดแก๊สเลย นี่ เรียบร้อยแล้วครับแกงอ่อมผมเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับ เสร็จแล้วครับแกงอ่อมต้นหอมผักชีไม่มีนะครับเพราะลืมซื้อเอาตามนี้ครับผมเรียบร้อยครับแกงอ่อมครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ